คุณวานีมีปัญหาเป็นช็อกโกแลตซีสต์
ค่ะ เป็นช็อกโกแลตซีสต์ที่ปีกมดลูกข้างขวา
ที่บริเวณไหนฮะ ปีกมดลูกข้างขวาคุณหมอบอกขนาดไหมครับ
ค่ะ คุณหมอบอกว่ายังไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่มาก
ค่ะ ยังไม่ใหญ่มาก
ขนาดเท่าไหร่ฮะ
ไม่ได้บอกขนาด
แต่มันมีความผิดปกติ
ค่ะ
คือ
คืออัลตราซาวด์แล้วมันเห็นสองจุด มีใหญ่ใหญ่กว่าจุดหนึ่งแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็เล็กด้อยลงมา
มันมีอาการอะไรไหมครับ
ไม่มีอาการอะไร ถามว่าแล้วก็ถามคุณหมอว่ามันอันตรายมากไหมคุณหมอว่าถ้ามันไม่มีการอักเสบไม่ติดเชื้อหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะไม่เป็นอะไรให้ตรวจซ้ำปีต่อไป
แล้วคุณหมอแนะนำให้ทำอะไรไหมฮะ
ก็ไม่ได้บอกให้ทานอะไรไม่ได้บอกให้ไปทานยาอะไร
ทราบสาเหตุไหมฮะ
ไม่ทราบดิฉันไม่ทราบสาเหตุ
ไม่ได้ถามคุณหมอไหมฮะ
ไม่ได้ถามคุณหมอ
ไม่ได้ถามคุณหมอ
แต่อ๋อแต่ว่าถามเหมือนกันเพราะตอนนั้นช่วงหมดประจำเดือนพอดี
อืม
อ่าช่วงหมดประจำเดือนพอดีคุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นที่ว่า อะไรนะรังไข่มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศหญิงใช่ไหมฮะเพราะว่า
ใช่ใช่
เป็นช่วงของ เข้าสู่วัยทอง
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
ไหมฮะ ประมาณนั้นนะฮะแต่ไม่มีอาการผิดปกติอะไร
ค่ะ ไม่มีอาการผิดปกติอะไร
ไม่ปวดท้องไม่
ไม่ค่ะเพราะว่าไม่เคยมีอาการพวกนี้มาเลย
อืมแต่อยู่ดีๆไปตรวจเพราะอะไรฮะ
อ่า เพราะว่าเห็นว่าเพื่อนเขาไปตรวจกันแล้วเขาเจอขนาดไม่ยังไม่แต่งงานก็เจอต้องตัดมดลูกต้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยปีนี้เขามีมาตรวจก็เลยอยากตรวจมั่ง
อ๋อ อ่าฮะ เพราะจริงๆแล้วผู้หญิง
ใช่เพราะเราก็เพิ่งหมดประจำเดือนไปปีเนี้ยพอดีปีที่เราไปตรวจเนี่ย
อืม อือหือ
เป็นปีแรกที่เราหมดประจำเดือนแล้วก็บอกเอองั้นเราลองตรวจมั่งดีกว่า
เพราะจริงๆแล้วเนี่ย อายุ25ปีขึ้นไปควรจะตรวจสุขภาพประจำปีแต่คุณพี่ไม่เคยตรวจเลย
ตรวจประจำปีทุกทีแต่ไม่เคยพวกอัลตราซาวด์พวกตรวจอะไรพวกตรวจมะเร็งปากมดลูกพวกอะไรพวกนี้ไม่เคยทำ
อ๋อไม่เคยตรวจละเอียด อ่าฮะ อ่าฮะซึ่งก็ควรทำ
ใช
นะฮะก็ปีนั้นก็เลยได้ตัดสินใจทำอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมมีคลิปของอาจารย์อภัย
่
ก่อนอื่น
ใช่ไหมฮะ
ครับ จริงๆผมอยากจะ ย้ำว่า ปัจจุบันเนี้ย ผู้หญิงไทย
ครับ
1 ใน 3นะ ที่จะ มีอาการที่เป็นซิส
อืม
หรือก็มีเนื้องอก
อือหือ
ถามว่าเป็นเพราะปัจจุบันหรือว่าเป็นอย่างนี้มาตลอดผมคิดมันเป็นอย่างนี้มาตลอด
ครับ
แต่ระยะหลังมีการตรวจภายในอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นกรณีของคุณถ้าคุณไม่ไปตรวจภายในมันมีอาการที่ทำให้คุณรู้ว่า
อ่า
เป็นเพราะเราไปตรวจภายในนะฮะแต่
ถ้าไม่ตรวจคงไม่ทราบ
อ๋อ
พอตรวจเจอปั๊บเราก็กลัวละ ว่า
ครับ
มันจะพัฒนาต่อไปเป็นสิ่งที่มันน่ารุนแรงน่ากลัวมากกว่าหรือเปล่า มันเราจะอยู่กับความเครียดความกังวลนี้อยู่ตลอดเวลา
อืม
หลายๆคนก็ห่วงว่ามันจะพัฒนาต่อไปเป็นมะเร็งเช่นมีเนื้องอกปุ๊บมันอาจจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า
ครับ
อยากกันนั้นเลยหาเวลาเหมาะๆไปผ่าตัด นะฮะ
อืม
ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นมาในสังคมไทย
ครับ
ในกลุ่มผู้หญิงไทยเพราะฉะนั้นโชคดีที่ว่าเราก็มีผู้ที่มาให้ประสบการณ์กับเราที่ว่าใช้แล้ว
อืม
ปรากฏว่าซิสก็หายไป
ครับ
ก้อนเนื้องอกก็หายไป
อืม
ในระยะเวลาที่ไม่นาน
ครับ
นะครับโดยที่ไม่ต้องไปผ่าตัด นะฮะ
ก็จะดีกว่า
ก็ อันนี้ก็แน่นอนถูกไหมครับแต่ทีนี้เพื่อจะอธิบายว่าซิสมันหายไปยังไง
<laughs> ครับ
บังเอิญผมก็ไม่มีมดลูกกันนะ
อ่าฮะ
เพราะนั้นก็
ผมก็ถึงไม่ถามอาจารย์เมื่อสักครู่นี้ฮะ
ใช่ครับเพราะนั้นก็เชิญคนที่เขามีแล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้มาอธิบายนะครับก็เชิญอาจารย์อำไพปรากฏตัวครับ
โดยปกติเนี่ย เวลาเรามีประจำเดือนเนี่ย
ครับ
ร่างกายจะต้องขับออกถูกไหมฮะคือประจำเดือนเนี่ยเกิดจากอะไร ปกติถ้ามีไข่สุกร่างกายจะเตรียมพร้อมที่ผนังมดลูก
อืม อ่าฮะ
เพื่อที่ว่าถ้าผสมพันธุ์
ผสม
ก็จะได้ไปฝังตัวได้ ทีนี้ถ้าคนที่ยังไม่ได้แต่งงานหรือ คุมกำเนิดเอาไว้ผนังที่สร้างทุกเดือนทุกเดือนนะ
อืม
เมื่อไม่มีไข่
ไปผสม
ที่ผสมแล้วไปฝังตัวมันต้องหลุดลอก
อ่า
ฮะ เวลามันหลุดลอกเนี่ยผนังหลุดลอกมันก็จะมีเลือดตามออกมาใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ร่างกายจะทำยังไงที่จะขับให้เลือดออกร่างกายก็จะมีสารมีการสร้างสารที่จะให้มดลูกบีบตัว
ครับ
แล้วก็ขับเอาประจำเดือนออกมาแต่ยังไงก็ตามเขาพบว่าในผู้หญิงทุกคนเนี่ย เลือดพวกนี้ส่วนหนึ่งแทนที่มันจะถูกบีบออกมันอาจจะถูกบีบขึ้นก็ได้
อ๋อ
ในเวลามดลูกขยับอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเพราะส่วนหนึ่งมันอาจจะ
อืมอืม
บีบขึ้น
ทะลักขึ้นไปข้างบน
ส่วนน้อยมันก็จะไปตามท่อรังไข่ อาจจะไปหยุดอยู่แค่ท่อรังไข่หรือค้างอยู่ในมดลูกหรือออก
อืม ครับ
ไปที่ท่อรังไข่ไปอยู่ในช่องท้องก็ได้
เออ
แล้วเซลล์พวกนี้มันเป็นเซลล์ผนังมดลูกใช่ไหมฮะพอมันหลุดออกไปเนี่ย เวลาช่วงที่มีประจำเดือนมันก็จะหลั่ง เหมือนกับเวลาอยู่ในมดลูกเหมือนกันอันนี้แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้ปวดท้องมัน
อืม
ปวดมาก
จะปวดมากๆเลยแต่ว่าถ้าปวดท้องธรรมดาอันนั้นปวดจากการบีบตัวของมดลูก
อืม อ่ามันจะปวดหน่วงๆใช่ไหมฮะ
นะฮะ ปวดนิดๆหน่อยๆแบบทนได้ทานยาก็หายแต่ถ้าปวดเป็นแบบของช็อกโกแลตซีสต์นี่มันจะปวดหนักนะฮะ
เออ อืมเพราะ
แล้วก็เวลามันหลั่งเลือดออกมาเนี่ย มันไม่ได้ขับออกถูกไหมฮะมันค้างอยู่ในเซลล์นั้นอยู่
อ่าฮะ
ซึ่งเลือดนั้นต่อไปมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเหมือนสีช็อกโกแลตฮะซิสมีหลายลักษณะเป็นซิสเนื้อซิสน้ำซิสเป็นแป้งๆอะไรอย่างเงี้ย
สีมันจะเข้ม อืม โอ้ผมนึกอืม
ซิสไขมันมีทุกอย่างนะฮะหรือเป็นซิสที่เป็นแคลเซียมอะไรอย่างเงี้ยมันมีค่ะ
อืม
ซิสพวกนี้ถ้าทิ้งเอาไว้หมอเขาแนะนำให้ผ่าเพราะอะไรเพราะทิ้งเอาไว้มันมีโอกาสกลายไปเป็นเนื้อร้าย
อืม
แต่ทีนี้ทำไมบางคนไม่เป็นช็อกโกแลตซีสต์อะ ถ้าเราบอกผู้หญิงทุกคนเลือดมันขึ้นไปหมดอะใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า
แต่บางคนไม่เป็นเพราะอะไรเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันดีไงคะ ระบบภูมิคุ้มกันจะไปจัดการกับตัวเซลล์ที่
อืม
ออกไปจากมดลูกที่ไม่ถูกขับออกไป
อ่า
นะฮะ
อืม
ระบบภูมิคุ้มกันก็จะส่งเม็ดเลือดขาวเนี่ยไปทำงานไปกลืนกินหรือไปจัดการอะไร
อ่าฮะ
มันก็จะหมดไป อันนี้คนก็จะไม่เป็นช็อกโกแลตซีสต์แต่คนที่เป็นเนี่ยแสดงว่าระบบภูมิคุ้มกันตอนนั้นไม่ดี
อืม อืม
เม็ดเลือดขาวไม่สามารถไปจัดการกับไอ้ตัวเซลล์ที่
ได้
หลงเหลืออยู่นั้นได้นะฮะโดยปกติร่างกายจะจัดการค่ะถ้ามีเซลล์อะไรหลงเหลืออยู่เขาก็จะส่ง
เออ
เม็ดเลือดขาว
ไปทำลาย
โดยเฉพาะแมคโครฟาจอะไรพวกนี้นะคะไปกลืนกินซะ
ครับผมขอบคุณอาจารย์นภัยนะครับช่วยชีวิตผมด้วยฮะ
ครับ
<laughs> ซึ่งก็เป็นคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของที่มาที่ไปของซีส
ค่ะ
นะครับแล้วพี่พนีเองก็ได้รู้ สาเหตุตรงนี้แล้ว
ค่ะ
สุดท้ายแล้ว พอคุณหมอบอกว่ามีไม่ต้องรักษา ไม่ต้องกินยา
คุณหมอบอกว่าถ้ามันไม่มีอาการแทรกซ้อนผิดปกติก็ยังไม่ต้องไปทำอะไรก็รอตรวจซ้ำอีกสักปีหน้า
แล้วทำยังไงฮะผมว่าใจมันก็ไม่ดีแล้ว
บอกไว้อย่างนี้ ก็ช่วง อ๋อใช่ใจไม่ดีค่ะแต่ว่าตัวนั้นก็เลยคือยังไม่ได้ไปตรวจซ้ำก็รอตรวจปีต่อไปเพราะปีต่อไปยังไม่ทันอะไรเลย
เออ
ปีต่อไปเขาไม่ได้มาตรวจอัลตราซาวด์แล้วปีนี้เขายกเขาเปลี่ยนโรงพยาบาลแล้วตัวอัลตราซาวด์ตัวนี้ก็เลยไม่ได้มาตรวจ
อืมอืม
ปรากฏว่าไปตรวจ คัดกรองมะเร็งปากมดลูกแทน
ครับ
ปรากฏว่าไปพบเชื้อตัวนี้อีก
อืม
เซลล์ผิดปกติที่ ช่องคลอดน่ะ
ไปพบเซลล์ผิดปกติ
ใช่พอตอนนี้ก็เลยนึกว่าตายละ
เดี๋ยวเซลล์ผิดปกติที่ว่าคืออะไรฮะหมอ
ขอ ก็ตรวจมะเร็งคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะ
แล้วเจอมะเร็งเลยล่ะหรือเปล่าฮะ
ไม่ทราบเขาเรียกมะเร็งหรือเปล่าคือเขาเขียนว่า
ชี้
พบเชื้อผิดปกติ
พบเชื้อผิดปกติ
ปากมดลูก
ปากมดลูกอะค่ะ
ก็น่าจะ
อะไรนะตัว
มีความผิดปกติละใช่ไหมฮะอ่าฮะ
ใช่ค่ะ ก็เลยบอกนึกว่าอะไรของเก่าเป็นยังไงมั่งก็ยังไม่รู้เลยเป็นยังไงมั่งของใหม่มาอีกแล้วจะทำยังไงดี
อืมอืม
ก็จะไปตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าตรวจครั้งเดียวมันอาจจะไม่แน่นอนใช่ปะก็เลยจะไปตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งพอไปตรวจซ้ำอีกทีเขาบอกว่าอย่าไปตรวจเลยที่เนี่ยมันก็คล้ายๆกับที่เราตรวจมาแล้วเนี่ยจะให้ไปตรวจที่สถาบันมะเร็งเลย
ครับ
พอ
ย้ายโรงพยาบาลดูอ่าฮะ
ใช่ใช่ พอไปสถาบันมะเร็งมันอยู่ไกลมากอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ไปไม่ถูก
อ่าฮะ
พอดีเจอเพื่อนเพื่อนเขาทำบิมอยู่อะค่ะเขาบอกให้ลองทานตัวนี้ดูก่อนซิเขาบอกว่าหายกันมาเยอะแล้วแล้วเราเพิ่งจะเริ่มเป็นไม่ได้เป็นมากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะหายได้ก็เชื่อเพื่อนอะ
ครับ อืม อือฮึ
ก็ให้เขาจัดให้เลยอะ จะให้ทานอะไรก็เขาก็หามาให้ทาน
อ่าแล้วเพื่อนจัดอะไรให้ทานฮะ
เขาก็ช่วงที่แรกๆก็จัดน้ำมังคุดกับ กาซิเนียเนี่ยค่ะ
น้ำมังคุดกับสีเขียว
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วให้ทานยังไงครับ
เขาให้ทานช่วงไอ้น้ำมังคุดให้ทานช่วงเช้า
น้ำมังคุดช่วงเช้า
ใช่แล้วก็ตอนกลางวันกับก่อนนอนเนี่ยเขาจะให้ทานตัวยาเม็ดสีเขียว
ครับ
คราวนี้เป็นคนที่ว่า ไม่ชอบไอ้อะไรที่มันเป็นน้ำน้ำแล้วมันรสชาติมันเป็นเปลี่ยนอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ก็เลยบอกว่า ไม่ค่อยอยากทานลองแล้วมันทานไม่ค่อยสะดวก
เอาหลายคนมีความรู้สึกเดียวกัน
ใช่ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเราทานไอ้นี่ดีกว่าอย่างเม็ดเม็ดเนี่ยสบายสบายดีบอก
อ่ะแคปซูลอย่างเดียว
ใช่ ก็เลยทานเช้ากลางวันเย็นอย่างละสองเลย
อย่างละสอง
ใช่
หกเม็ดต่อวัน
6 เม็ดต่อวันเลยช่วงแรกๆทานอยู่ประมาณ3-4
ทานอยู่นานเท่าไหร่ครับ
เดือนในตัว6 เม็ดต่อวันเนี่ย
ระหว่างนี้ก็ยังไม่ได้ไปหาหมอ
ยังค่ะยังไม่ได้ไปหาหมอก็ลองก็เขาบอกคุณหมอบอกว่ายังไม่รุนแรงมากก็เลยเชื่อหมอด้วยแล้วก็เชื่อเพื่อนด้วย
ทำไมอะฮะ ก็เลยลองเป็นอย่างๆไป
ใช่แล้ว <laughs> พอแต่ก็ทานเพราะไม่มีอาการผิดปกติอะไรด้วย
อ๋อผมไม่มีอาการผิดปกติ อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็ทานเราไปเรื่อยๆพอครบ6 เดือนเนี่ยตรวจไอ้นี่ก่อนตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกก่อน
อ่าไปตรวจเลย
ไปตรวจเลยปรากฏว่ามันหายไป
ใจตุ้มๆต่อมๆเลยสิ
<laughs> เขามีมาตรวจประมาณ6 เดือนครั้งไอ้ตัวคัดกรองมะเร็งเนี่ย
ครับครับ
ก็ตรวจคัดกรองมะเร็งก่อนแต่อัลตราซาวด์เนี่ยเว้นช่วงมาตรวจอีกทีก็สิ้นปี55เนี่ย
อืม
ก็เลยมาตรวจเจอไม่ปรากฏว่าทั้งสองอย่างไม่เจอแล้วอะ แล้วก็สิ้นปี56เนี่ยตรวจซ้ำทั้งสองอย่างก็ไม่เจออีก
สิ้นปี55
ค่ะ
ไปตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
ไม่พบ
ไม่พบ
ซีสไม่พบ
ซีสก็ไม่พบค่ะ
ซีสที่ปีกมดลูกก็ไม่พบ
ค่ะก็หายไปแล้วถ้าพอมาปี56เนี่ยตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งก็ปรากฏไม่
56 เมื่อไหร่ตรวจเมื่อไหร่ฮะ
เมื่อประมาณเมพฤษภาเมษาพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก็2 เดือนที่แล้ว
ค่ะผลออกมาแล้วว่าไม่มีอะไรเลยทั้งสองอย่าง
หายไปทั้งสองอย่างหลังจากรับประทานไปได้ผมต้องบอกว่าเป็น
ประมาณ6 เดือนที่
2 ปีเกือบปีกว่าๆปีกว่าๆถูกไหมฮะเพราะ 55 55ประมาณ6
ไม่ใช่ปีกว่าๆใช่
เดือน
ค่ะ
ถูกไหมฮะ56อีกหนึ่ง
56นี่ไม่ได้ทานแล้วเลิกแล้ว
อ้าว
ทานแค่ประมาณสิ้นปี55
ทำไมเลิกทานนะฮะ สิ้นปี55ก็หยุดทาน
ใช่พอตรวจประมาณสิ้นปี55 นี่ใช่พอ
อ๋อพอเจอว่าไม่มีละ
เจอว่าไม่มีเนี่ยคือหยุด
หยุดเลย
ไม่ถึงก็หยุดเลยทานตัวอื่น
อ๋อเปลี่ยนไปทานตัวอื่นแทนอ้าวแล้วไปตรวจเมื่อ56พฤษภาไม่พบเลย
ทานตัวอื่น ใช่ ค่ะไม่พบทั้งสองอย่าง
ก็ตอนนี้ก็มั่นใจ
ก็มั่นใจแล้วเพราะว่าตรวจสองครั้ง
อืม
สองครั้งแล้วไงคะ
อือหือถามอาจารย์ครับว่าจากการรับประทานเพียงแค่6เดือนตรงนี้เนี่ย ซีสก็หายไป เชื้อ ที่บอกว่าผิดปกติ
เชื้อคัดกรองมะเร็งปากมดลูกก็หาย
คือจริงๆแล้ว 6 เดือนนี่ถือว่ายาวนานกว่าปกติที่เราเคยได้รับการบอกเล่ามานะครับ
อืม
เมื่อวานนี้เองเมื่อ2 วันที่แล้วนี่เองผมอยู่ที่บริษัทเอเชียนไลฟ์ที่เชียงใหม่
ครับ
พนักงานของเราคือแตนเนี่ย เป็น ซิสขนาด 4 เซน แล้วก็เนื้องอกขนาด 5 เซนนะครับที่ เขาก็ใช้แคปซูลอยู่ 6 แคปซูลนะครับ 4 เดือนเขาบอก 4 เดือนซิสหายไป
อืม
5 เดือน เนื้องอกหายไป ปัจจุบันนี้ไม่มีอยู่แล้วผมก็เลยบอกเขาว่า เราเป็นบุคคลพิเศษนะ
ครับ
เรามีโอกาสที่สร้างสิ่งเหล่านี้มากกว่าคนอื่น นะครับเพราะฉะนั้น อย่าประมาท นะใช้
ครับ
ต่อเนื่องแต่อาจจะไม่ต้องใช้ถึง 6 แคปซูลต่อวันอย่างที่เขาทำอาจจะ
อืม
2 แคปซูลต่อวัน 4 แคปซูลต่อวันก็กินเพื่อจะทำให้ร่างกายสร้างเม็ดเลือดขาว 2 เม็ดขึ้นมาคือ T helper 1 T helper 17นะ
ครับ 17
แล้วก็ไปกระตุ้นให้ร่างกายมีสิ่งป้องกันนะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่อาจจะเกิดขึ้น
อืม
ทีนี้ ไม่ว่าซิสไม่ว่าเนื้องอกไม่ว่ามะเร็งไม่ว่าอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
ครับ อืม
มันคือสิ่งแปลกปลอม มันคือสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นในร่างกาย
ครับ
เซลล์ผิวเซลล์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเซลล์ปกติในร่างกายเพราะฉะนั้นสิ่งที่แปลกปลอมเหล่านี้มันจะ
อืม
ถูก จับได้
ครับ
นะโดยเซลล์ มะเร็ง เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
อืม
นะมันก็จะสามารถไปทำลายมันได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้มีความแข็งแรงตลอดเวลาโดยการเพิ่มขึ้นของ TH1 และ TH17 ซึ่งเกิดขึ้นจากการกินแคปซูลสีเขียวนะฮะ อยู่ตลอดเวลาเนี่ย แน่ใจเลยได้เลยว่าโอกาสที่มันจะกลับมาอีกทีเป็นไปได้ยาก